DJ Jim Jones. I want everybody to stop what they doing. Mr. 305. Now, if you know yo is somebody that you gonna take to the hotel room tonight,
Lomasranqueado.com.
นะครับ ก็สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการปั๊มไลค์ใน Facebook นะครับ เอาไว้อวดเพื่อนนะฮะแต่เพื่อนจะไม่เห็นนะครับ เอาไว้สำหรับที่ปั๊มไลค์เยอะแล้วก็ถ่ายให้เพื่อนดูอย่างเงี้ยครับ หลอกเพื่อนเอานะ ให้เราเปิดเฟซของเรามาก่อนเลย ครับก่อนอื่น ถ้าเราจะปั๊มไลค์ เกี่ยวกับ status ให้เราคลิกขวาตรงนี้นะ ปกติเวลาจะมีคนไลค์ 1 2 3 4 5 7 7 คนนะครับ มันจะไม่ขึ้นทั้งหมดครับ มันจะมีย่อยครับเนี่ยมันจะเป็น 3 แล้วก็อื่นๆนี้ครับ ก็คือพอชี้ตรงนี้ก็จะมีชื่อคนแต่ละคนที่ไลค์นะครับ คลิกขวาตรงนี้เลย ไปที่ตรวจสอบองค์ประกอบ กดเข้าไปครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมา นี่ ดูตรงนี้ นะครับ เหมือนกันเลยครับ 3 อื่นๆ 3 อื่นๆ ให้เราดับเบิลคลิกตรงนี้ ลบมันออกไป เราจะให้ไลค์สักกี่คนดีครับ 4 3 เอาสัก 3,000 คน 3,000.0 2 1 นี้ แล้วอื่นๆ เพื่อความเนียน อื่นๆ นี่ครับ นะครับ ระหว่างนี้ถ้าเราอยากให้เพื่อน โอ้โห ทำไมแม่ง status มันไลค์เยอะจังวะ เราก็ต้องรีบถ่ายเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเรา refresh หน้านี้ใหม่เลยนะครับ นี่มันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม นะครับ เอาไว้หลอกเพื่อน นะครับ ขอคุยเรื่องนึง นะ ก็ ถ้าจะปั๊ม ไลค์ใน รูปโปรไฟล์ หรือถ้าจะปั๊มเกี่ยวกับ ผู้ติดตามก็ยังปั๊มได้เลยนะครับ อวดเพื่อนนะครับ ให้เราเปิดรูปโปรไฟล์ของเรามา คลิกขวาตรงนี้เหมือนเดิม ตรวจสอบองค์ประกอบ เร็วๆสิ นี่ เหมือนเดิมครับ 24 อื่นๆ 24 อื่นนี่มันขึ้นเหมือนกัน แต่ผมคลิกตรงนี้เลย ลบมันไปครับ เอาสักล้านคนหนึ่ง ต้องใส่ ลูกน้ำลงไปด้วยครับ 0 0 0 0 0 0 นี่ครับ ล้าน ขึ้นตูด คนที่อะไรทำไมมันไลค์เยอะจังวะ นะ เนี่ยอวดให้เพื่อนดูครับ เพื่อนก็สงสัย เออ มึงทำได้ไงอ่ะ เนี่ยครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ครับ เป็นเรื่องง่ายนะครับ ไม่ได้ทำยากอะไรมากนะครับ อันนี้ผมทำให้พี่ผมดูนะครับ สำหรับใครที่จะทำเกี่ยวกับผู้ติดตาม นะ ตอนนี้ครับเราก็จะมาปั๊ม ผู้ติดตามนะครับ เอาไปอวดเพื่อน คลิกขวาตรงนี้ฮะ ตรวจสอบองค์ประกอบ เราสักพักหนึ่งนะครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้ นะ 586 คนเหมือนกันเลยเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ตรงนี้ แต่เมื่อกี้ตรงนี้ครับ และลบมันไป เปลี่ยนเป็นสัก 3,000 คน นี่ครับ ง่ายใช่ไหมครับ มันง่ายมากเลยครับ
Work it.